อาหารวันนี้ค่ะ ราเมงเราโซยุราเมง แล้วก็เซตนี้ค่ะ เป็นเซตเบนโตะนะคะ แล้วก็เซตข้างๆค่ะ เป็นเซตเทริยากิ ไก่เทริยากินะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลพาทุกคนมากันอยู่ที่ร้าน Teso Sushi นะคะให้ดูบรรยากาศแสงเข้านะตอนนี้แสงริมแม่น้ำบรรยากาศที่ร้านวันนี้ค่ะ ร้านน่านั่งมากเลย มีโซนนั่ง drink ด้วยนะ แต่ว่าเรามาตอนนี้ตอนเย็นเรามาเป็นแบบว่าเป็นโต๊ะแรกเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วบรรยากาศนี่ค่ะ เรามากับพี่หญิงด้วย คนสวยของเราพี่หญิงทานเป็นชุดเบนโตะวันนี้ มุมตรงนี้มุมดีมากเลยอ่ะพี่หญิงดูสิ เป็นมุมวิว วิวทะเลสาบ เป็นวิว มองเห็นแม่น้ำนะคะ ปูก็มาค่ะ วันนี้มาสามสาวกันเลยนะคะ นี่คืออาหารดีมากค่ะทุกคน
ให้อัดวิดีโอเหรอ
เป็นยังไงบ้างคะพี่หญิง
อร่อยมากเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อันนี้เริ่มทานไปแล้วหรือยัง เริ่มทานแล้วนะคะ
ทานแล้วค่ะ อันนี้อันนี้เป็นข้าวนะ เราจะทานกับอะไรนะแม่ ยากินิกุ
ยากินิกุ
ใช่ อันนี้ของ
เซตเบนโตะก็น่าจะเหมือนบ้านเราปะยากินิกุ
ใช่ จะมี ใช่ เราจะมีที่นี่เขาจะมีเหมือนเหมือนบ้านเราแหละเนาะมีสลัด
ใช่
แล้วก็มีเทมปุระอ่ะขอโทษทีอันนี้เลอะ
ยากินิกุอุ้ยดูสิน่ากินน่ะ
แล้วก็ยากินิกุแล้วก็จะมีชุดซูชิ
แล้วก็กุ้งเทมปุระ แล้วก็ชุดซูชิ
อืม เขาจะให้มาเซตอย่างนี้
เป็นเซตข้าว แต่ของนี่เปิ้ลชอบอันนี้สุดๆเลยอะถ่ายยังไม่ได้กินเลยคือแบบชอบอะ
คุณลอง
ราเมง น้องเต้าหู้กินไม่บอกใครเลยค่ะ
หิวค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราจะ drink ฝั่งนี้นะคะ ดูโซนดีมากอะทุกคน บรรยากาศดีมากประมาณห้าโมงเย็นที่ Sweden ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ช้อนน่ารักมากเลยอะเนาะ เป็นช้อนฟิวแบบ อุ้ยดี
รสชาติเป็นไง
รสชาติแบบ
อยากได้ช้อนมาชิม
เออ เอานี่ไม่มีเขาไม่มีช้อนเขาไม่มีช้อน รสชาติดีอ่ะทุกคน
เหมือนพี่คนเขา
ปวดขาไหม
เราต้องชิม ราเมงจะดีต้องแบบ
หายังขา
ไม่ถ้านั่งโต๊ะแข็งๆอะมันปวด
อืม
มันนั่งแบบ
ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
นี่ไงฝั่งนี้ อันนี้แข็งไหมก็เหมือนกันแหละ
แต่ฉันไปเปลี่ยนก่อน
แป๊บนึงนะ ชอบตรงเนี้ยพี่เขามีไข่แบบ ไข่อะ อืม โอ้โหอันนี้เนื้อ เนื้อไก่ สวยจนไม่กล้ากินอ่ะ
จะบอกว่า
อืม
คนที่ทำนี่เป็นมองโกเลียนะที่เนี่ย
อ้อคนนี้เหมือนอยู่ร้านตรงนู้นเลยเนาะ
อืม อร่อย
อืม
ใช่ไหม
ก็เขาร้านเดียวกัน
อ๋อ
ขอเวลากินข้าวกันก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายโหแดดส่อง